หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอาย เด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอาย เด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทักทายเด็กๆที่น่ารักของครูออสทุกคนเลยต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่ระมาดอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะ กลับมาพบมาเจอกับครูออสคนสวยและผู้ช่วยคนเก่งพี่หนอนแก้วค่ะ
สวัสดีจ้า
เดินทางเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าหนูน้อยตาวิเศษค่ะ วันนี้ครูออสและพี่หนอนแก้ว จะมาพาเด็กๆไปรู้จักกับประโยชน์และก็โทษของขยะนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ให้เด็กๆตามพี่หนอนแก้วไปดูได้พร้อมๆกันเลยจ้า
เด็กๆรู้ไหมคะ ขยะนั้นนอกจากจะแยกประเภทแล้ว ขยะก็ยังมีทั้งประโยชน์และก็โทษนะคะ โทษของขยะก็คือ ถ้าเราจัดเก็บไม่ถูกวิธีก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วก็เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ส่วนประโยชน์ของขยะถ้าเป็นขยะเปียกหรือว่าขยะอินทรีย์ เราก็นำไปเป็นอาหารของสัตว์ หรือใช้ทำปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ ส่วนขยะรีไซเคิลเราก็สามารถนำไปขายสร้างรายได้ให้กับตัวเองไงคะ
เด็กๆ คะลูก ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีประโยชน์และโทษในเวลาเดียวกันนะคะ รวมถึงขยะของเราด้วย ฉะนั้นแล้วเราจึงต้องมีการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเพื่อให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูออสและพี่หนอนแก้วจะต้องอามลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะกลับมาพบมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ครูออสไปละค่ะ พี่หนอนแก้วคะลาเด็กๆจ้า
บ๊ายบายจ้า